ก็ขึ้นมาถึงแล้วครับผม โอ้ยกว่าจะขึ้นมาถึง เครือมันเยอะ <laughs> เอาซะเหนื่อยเลย ครับผม ยังไม่กวาดดูเลยเพิ่งมาถึงแต่ดูท่าทางจะอ่อนนะ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับผม หาที่ตั้งกล้องก่อน หาที่ตั้งกล้องก่อน โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องเหมาะๆก่อนเด้อ โอ้โหสุดยอดน้ำเต็มดี เดี๋ยวขอขอบคุณก่อน ครบอย่าห่างตัวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม หาอยู่หากินครับ ตามมานอกเรา ใส่โม่งดีกว่าเพื่อความปลอดภัยถ้าโดนตัวหนึ่งก็ไม่คุ้มอ่ะ ปวดนาน แต่อย่างผมมัน ดันแล้วมั้ง ก็โดนบ่อยเนาะไปครับผมลุยครับ กว่าจะเจอแต่ละลังครับพี่น้อง <laughs> จะค่ำแล้ว จะค่ำแล้วไม่รู้จะตีทันไหมนั่นเจอแล้วจะค่ำแล้วครับผม เหลือชั่วโมงกว่าๆจะค่ำแล้วนู่น อยู่ตรงนี้ นั่นแหละดำๆนี่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเขาไปดูใกล้ๆครับผมเดี๋ยวหาที่จอดมอเตอร์ไซค์ก่อนตรงนี้มันแคบ ทำครบด้วยไปก็มาถึงใต้หลังแล้วครับผมแต่ไม่รู้จะมี รังมีน้ำหรือเปล่าหรือผึ้งอ่อนก็ไม่รู้นะ อย่างนี้ต้องขึ้นดูครับผม นั่นแหละครับผม มันรู้ไม่รู้เรื่องครับ คอนมันใหญ่เกิน ไม่รู้มีรังหรือเปล่า เดี๋ยวขึ้นดูครับผมขึ้นมาถึงแล้วครับผม โอ้ยกว่าจะขึ้นมาถึง เครือมันเยอะ <laughs> เอาซะเหนื่อยเลย ครับผม ยังไม่กวาดดูเลยเพิ่งมาถึงแต่ดูท่าทางจะอ่อนนะ เดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับผม หาที่ตั้งกล้องก่อน หาที่ตั้งกล้องก่อน โอ้ย เหนื่อย เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องเหมาะๆก่อนเด้อ นี่ละเหมาะครับผม มีมอไซค์เขาจอดดู สงสัยเขาเจอเหมือนกัน แต่เขายังไม่มาตี <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นตีก่อน โอ้น้ำสวยครับผม อ่อนได้น้ำสวย น้ำเต็มดีเลย โอ้โหสุดยอดน้ำเต็มดี เดี๋ยวขอขอบคุณก่อน ครบอย่าห่างตัวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม หาอยู่หากินครับ ตามมานอกเรา ใส่โม่งดีกว่าเพื่อความปลอดภัยถ้าโดนตัวหนึ่งก็ไม่คุ้มอ่ะปวดนาน แต่อย่างผมมัน ด่านแล้วมั้ง ก็โดนบ่อยเนาะไปครับผมลุยครับ รังขาวอ่อนโบ้เลยครับผมขอไปกินครับผม ต้นนี้เคยตีครับผม เดี๋ยวให้ดูรอยขึ้นตี ตีไก่นี่ เกสรไม่ค่อยมีหรอกครับผม เกสรไม่ค่อยมี อยู่ไหนวะ ขอเด้อ ขอ หาอยู่หากิน เดี๋ยวให้ดูน้ำท่านหน่อยครับผม นี่ น้ำใส น้ำใสไหลโจกเลยครับผม อันนี้ไม่โจกเท่าไหร่ยังหนืดอยู่ โอ้ สุดยอด หายใจไม่อิ่มขออนุญาตถอดหมวก เข้ามาทำไม น้ำปักมือ เขาลึกซะด้วย โอ้ยแกะน้ำก่อน นี่น้ำ ไข่อ่อนนะครับ ขอเด้อ โอ้ยค่อนข้างจะควร ขอควรหน่อย ลือเชือกก่อนบัดนี้ คนมากันคักเนาะคนเอ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่านะครับนี่ นิ้วนี่แต่มันไม่กำไม่ได้ คือ มีดเอ็นบาดมีดบาดเอ็นครับผมมีดบาดเอ็นขาด มีมดคันมาได้ไงวะ โอ้อยู่ในเชือก มอง อยู่ต้นไม้ไม่มี ไปลุยกันครับ โอ้หมดคัน ไปลงกันครับผม โรยแล้ว โรยแล้วก็ลง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด แชร์กด subscribe อะไรของเขาหน่อยเลยครับผม ไปลงกันครับผม เขานี่เราลงแล้วครับผมโรยนั่นเลี้ยว <laughs> ไม่สูงเท่าไรครับผมอันนี้ มันมีเครือให้ปีนขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่สูงเท่าไร ตะวันใกล้ตกดินละ ตะวันใกล้จะตก ไปลง